จิป cj ห้า เครื่อง สอง เจ วี วี ที ไอ นะครับ คันนี้ของเสี่ยโพดจังหวัดปราจีนบุรีครับมา เอาให้สุดกันไปข้างหนึ่งกันเลยทีเดียวครับ มาต่อกันลำนี้ครับลำนี้ก็ จังหวัดขอนแก่นนะฮะมา เป็นในสไตล์คอยสปริงนะครับคาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ นี่ คอยสปริงนะครับกันสะบัดพร้อม คอยสปริงหน้าหลังนะครับคาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ โหลดเฟืองที่เจ็ดสามเจ็ดเหมือนกันยาง สี่สิบสี่ นิ้วขอบ สิบห้า กว้าง สิบ นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ไม่ได้เลยครับ เป็น วินแปดสองเจ็ดสี่ครับของวอนฮะ ตัวนี้วินในตำนานอยู่แล้วนะขาดไม่ได้ครับสำหรับจิ๊บโหดๆแบบนี้นะฮะ ต้องเอาให้แบบ ปวดร้าวฮะ แต่งสปอตไลท์ตามสูตรนะครับ ส่วนเครื่องลำนี้ก็เป็นเครื่อง อ่า หนึ่ง เอ แซด นะครับ ชุดแต่งก็ครบๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นคันนี้ใส่หลังคาผ้าใบด้วยนะครับก็จะมีโครงผ้าใบแล้วก็มี roll bar ข้างในด้วยนะฮะแล้วก็ ด้านในก็จะมี อ่าข้างหน้าใช้เป็นเบาะ เบาะเขาเรียกเบาะอ่าเบาะสปอร์ตนะครับ หุ้มหนังอย่างดีนะอุปกรณ์ตกแต่งด้านหน้าก็จะเป็นจี๊ปแท้ๆอยู่แล้วนะครับ เบาะด้านหลังเสริมด้วยนะฮะนี่ฮะสามารถพับได้นะครับ ตัวนี้เบาะพับได้ถอดออกได้เราไม่ชอบ แต่ถ้าเราอยากใส่ก็มาถอดใส่แล้วก็ใส่หลังคาเข้าไปนะครับ ส่วนผ้าใบนี้ก็ถอดรื้อได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ จะใส่ก็ได้นะครับพับเนี่ยแต่ถ้าจะขี่กินลม อ่ากินลมชมวิวตอนเย็นก็ถอดออกครับ <laughs> ฝากกันไว้ด้วยนะครับ จิ๊บเทพสองลำนี้ครับ ก็ ชวนใกล้เดินทางกลับบ้านนะครับ เป็น จิ๊บ cj ห้า แต่งโหดๆแบบนี้ นะครับ ผลมาแล้วครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ อยากได้รถ ในสไตล์ขี่ อ่ากินลมชมวิว อ่าโฉบโชว์เอาไว้ออกงานก็ลองโทรสอบถามกันมาดูครับ อยากได้แบบไหนยังไงก็ โทรกริ้งกลางกันได้เลยนะครับ ของเราก็ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายเอเชียครับ ติดกับศูนย์โตโยต้าไดมอนด์ครับ สายเอเชียก็ หาง่ายครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชม ทาง YouTube แล้วก็ทาง